สวัสดีคร
สัวัสดีครับอยู่กับช่องโฮมฮัก
บ
Channel ครับ มื้อนี้พ้อกันวันหยุดครับ วันหยุดหลานก็บ่ได้ไปโรงเรียน วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์สีอะไร
ฮะ
สีแดงนี่วันอาทิตย์สีแดงหลานบ่ได้ไปโรงเรียนเด้อมื้อนี้ ก็ อยู่กันครบครับเทิงหลานน้อยหลานใหญ่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า เดี๋ยวสิพาไปจอบเบิ่งว่ายายพาเฮ็ดอิหยังอยู่ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งในครัวว่ายายสิเฮ็ดอิหยังสิพาไปเบิ่งแม่บ้านครับ พาไปเบิ่งยายพาว่ามื้อนี้เลาได้อิหยังกิน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสิเฮ็ดอิหยังกินน้อมื้อนี้เนาะ
ว่าสิออดฮวกนะ
ป๊าดเบิ่งแนวกินได้ล่ะครับ
ฮวกพ่อดองฝากมาให้แต่บ้านพู้นล่ะ
ฮวกบ้านเราเด้ครับบ่แม่นฮวกเลี้ยงเดะนี่
อืมฮวกสอนเอา
มื้อนี้เฮ็ดอันนี้กินได้เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันครับ
เดี๋ยวที่วางใส่ไว้ก่อน
ออดฮวกเด้ครับนี่เบิ่งดูโอ้ยเป็นตาแซ่บกะดอกกะเดี้ย
ฮวกกบอย่างดี
ฮวกกบอย่างดี
มาแต่บ้าน
อันนี้ผักที่สิใส่มื้อนี้ครับ
ผัก ใส่
ใช้ผักนางเลิศนี่แหละครับ แล้วก็ ต้นหอม
แล้วผักอีตู
กับผักอีตู สองอย่างสามอย่างครับ
พริกหลอ
มีบักพริกหลอนะ
พริกหลอหลายอยู่แต่มันบ่ได้จับขึ้นมา
สีคือกันแต่มันเขียว
อืม สองหัว
ใส่ตะไคร้ลงไป
หอมหอม โอ้แต่แซ่บดิอยาก
หอมห่วยๆเนาะมื้อนี้เป็นบุญเป็นบุญปากอีหลีเด้อ
อยากจะโดนแล้ว มาเด้อมาเด้อ
ของหากินยากเลยครับนี่
พ่อดองส่งมาให้แต่บ้าน
บ้านไสล่ะบัดติ
บ้านไสว่านพุ่นล่ะบ้านทางไสว่านพุ่นล่ะ
บ้านพุ่นล่ะครับวัง วังสามหมอไชยวานพู้นล่ะ อาใส่น้ำแล้วบ่บัดนี้
ใส่น้ำนิดนึง เออ พอมันสุกก่อน
เอ้ยเป็นไงเป็นตาแซ่บมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยาก ออดฮวกนำก็ได้
ใส่ ปลาแดก
ใส่ปลาร้านัว
ปลาร้านัวหนึ่งช้อน โอ้ใส่ใส่ไป ใส่ผงนัวลงไป
อืม
ใส่หลายแซ่บหลาย
นี่นะครับ กำลังฟดประเทศ กำลังฟดหมายถึงกำลังเดือด
เดี๋ยวให้เดือดก่อน
เอาทิ้งไว้ให้มันเดือดก่อน
ให้ทุบๆก่อน
โอ้ย ใกล้สิได้ที่แล้วพี่น้อง
หม้อเดือดคักๆแล้วค่ะ
น้ำเดือดได้ที่แล้ว
เอาผักลงไป
ใส่ผักมาที่นี่
ผักอีเลิศ ผักอีตู
ต้นหอม
ต้นหอม แคนเดอร์พริกหลอ
บักพริกลูกโดดนำ
ลูกโดด สีแดงมาใส่ก็หน่อยก็ใส่เลย ส้ม
อืมได้กลิ่นหอมแล้วบัดทีนี้
เอาอันนี้ใส่วะ
อืม
ข้าวคั่ว
รอสักครู่ครับบัดทีนี้
ข้าวคั่วใส่
ใส่จักหน่อยก็สิแซ่บ
โอ้มาเด้อมาเด้อ
ปาดโธ่
เอฟ ซี ทั้งหลาย
ยั่วๆครับ
ออดฮวกบ่ได้เลี้ยงออดฮวกสอนเอา
สอนแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ตักเสิร์ฟแล้วพี่น้องบัดทีนี้ ตักเสิร์ฟแล้วมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ มาบัดทีนี้ เอ้
สอน
เห็นบ่
ซึ่ง
ไผสิซิม ผู้เป็นกุ๊กสิซิมบ่ มาแซ่บๆนำกันครับ เอาซิมหรือสันผู้เฮ็ด
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บคักแซ่บแน่
ครับพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า